นายกเทศมนตรีตะเคียนเตี้ย เปิดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขา ในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 ฉลามเยาวชนเกมค่ะ โดยบรรยากาศสุดมันพร้อมพิธีมอบเหรียญรางวัลค่ะ ที่บริเวณสำนักสงฆ์เมืองจันสุดา ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ นายมิตรชัยประกอบธรรม นายกเทศมนตรีตำบลตะเคียนเตี้ย เปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 ฉลามเยาวชนเกมส์ ชนิดประเภทกีฬาปั่นจักรยานเสือภูเขา ในเขตพื้นที่ตำบลตะเคียนเตี้ยค่ะสำหรับกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 หรือเป็นที่รู้จักในชื่อฉลามเยาวชนเกมส์เป็นการแข่งขันกีฬาหลากหลายชนิดระดับประเทศของประเทศไทยสำหรับเยาวชนทั่วไป ควบคุมโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งจะจัดขึ้นณจังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ 23 มีนาคมถึง 3 เมษายน โดยวันนี้เป็นการแข่งขันจักรยานภูเขาครอสคันทรีชาย รอบชิงชนะเลิศ แข่งขันจักรยานภูเขาครอสคันทรีหญิง รอบชิงชนะเลิศ และมีพิธีมอบเหรียญรางวัล บริเวณสถานที่จัดงานที่สำนักสงฆ์เมืองจันสุดา ไร่ท่านขุนจังหวัดชลบุรี บรรยากาศเป็นไปอย่างสุดมันค่ะ ส่วนวันนี้เป็นการแข่งขันจักรยานภูเขาชาย รอบชิงชนะเลิศ แข่งขันจักรยานภูเขาหญิง และพิธีมอบเหรียญรางวัล รอบชิงชนะเลิศ ณ สำนักสงฆ์เมืองจันสุดา ไร่ท่านขุน จังหวัดชลบุรีเช่นเดียวกัน และท่านยังสามารถติดตามรายละเอียดการแข่งขัน กีฬาเยาวชนเกมส์ครั้งที่ 40 ได้ที่เพจ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรีอีกด้วยค่ะ